มาครับทุกคน กินข้าวกับผัดสะตอเด้อ ผัดสะตอใส่หมู ผัดสะตอแซ่บๆ เด้อพี่น้อง แซ่บหลาย ผู้ลางคนเพิ่นก็กินบ่เป็นเด้อสะตอ ผู้ลางคนก็อาหารโปรดพะนะ ส่วนผู้เฒ่าบนได้เบิด ให้แต่ว่า อันนี้กินได้บ่ คันกินได้ เฒ่าบนยัด บ่ยัง ขอเพียงให้ได้กิน ผัดเองแซ่บเอง แซ่บหลายพี่น้องจ๋า หายเมื่อยแล้วบัดนี้ ฝนสิตกเด้อพี่น้อง มืดเลยไหม โอ้ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฟ้าวกินก่อน ฝนสิมาแล้ว